สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหมือนวาดการ์เด้นนะคะ วันนี้นะคะ จะพามาทำความรู้จักกับบัวดิน2ชนิดนะคะ ที่เป็นว่านค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือบัวดินสีเหลืองหรือบัวดินเหลืองขมิ้น หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ว่าว่านพญาหัวเดียว ก็ดอกเขาก็จะมีสีเหลืองนะคะ สีเหลืองสดเลยก็สีเขาก็จะเหมือนสีขมิ้นนะคะ ดอกก็จะเป็นดอกเล็กๆนะคะ ประมาณ 2 ถึง 2.5 เซนติเมตร ว่านชนิดนี้ไม่มีการแตกหน่อนะคะ แต่ขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ด ฝักก็จะติดง่ายมาก เป็นไม้ล้มลุกที่มีหัวอยู่ใต้ดินนะคะ หัวเขาเนี่ยก็จะเหมือนหัวหอมเลย แต่ใบเขาเนี่ยก็จะเหมือนใบกุ้ยช่าย ก็ใช้เป็นไม้ประดับนะคะ แต่ในทางไสยศาสตร์เนี่ยเชื่อว่าเป็นว่านทางคงกระพันชาตรีนะคะ มีสรรพคุณทางด้านคงกระพันชาตรีก็คงทนต่อศาสตราวุธทั้งหลาย แล้วก็ถ้าหากนำหัวเนี่ยมาทามือทาเท้าก่อนชกต่อยกับคู่ต่อสู้ ก็จะทำให้ผู้ที่ถูกชกเนี่ยบาดเจ็บมาก บางตำราก็ระบุว่าผู้ใดเนี่ยกินว่านพญาหัวเดียวครบ3หัว เมื่อผู้นั้นเนี่ยเสียชีวิตจะทำให้เผาไม่ไหม้นะคะ บัวดินชนิดที่2นะคะ ก็คือบัวดินสีชมพู หรือว่านขุนแผนสะกดทัพ ดอกของบัวดินก็จะต้องเป็นสีชมพูอ่อน แล้วก็มีขนาดใหญ่นะคะ ที่สุดในกลุ่มของบัวดินพื้นเมืองทั่วไปนะคะ ดอกของเขาก็จะบานวันแรกก็จะมีสีเข้ม แล้วก็จะจืดจางลงในวันที่2 แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ซึ่งเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของเขา ดอกของเขาเนี่ยจะมีรอยหยักที่กลีบดอกค่อนข้างอย่างชัดเจน แล้วก็สวยงาม การขยายพันธุ์นะคะ ก็จะเกิดจากการแยกหน่อเป็นส่วนใหญ่ เนื่องจากบัวดินชนิดนี้ไม่มีการติดเมล็ด หรือถ้าหากจะติดก็เป็นน้อยมากจริงๆเลยค่ะ ว่านขุนแผนสะกดทัพนะคะ ก็เป็นสมุนไพรแก้พิษ แมลงสัตว์กัดต่อย แก้ธาตุพิการ มีสรรพคุณทางเมตตามหานิยม แล้วก็คงกระพันชาตรี ว่านชนิดนี้นะคะ ก็เหมาะแก่นักการขายทั้งหลายนะคะ พกติดตัวเอาไว้ เพราะจะทำให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจซื้อของอย่างง่ายดายเลยค่ะ บัวดินเกือบทุกสายพันธุ์เลยนะคะ ก็ชอบน้ำฝนเมื่อไหร่เนี่ยที่ฝนตกติดต่อกันหลายวัน ช่อของเขาก็จะแทงออกมาให้เห็นอยู่เสมอนะคะ แต่ถ้าอากาศแล้งนะคะ ต้นของเขาก็จะแห้งบางครั้งก็จะดูเหมือนใกล้ตายเลยค่ะ แต่พอฝนตกติดต่อกันหลายวันไม่กี่อาทิตย์เขาก็จะงอกใบงอกดอกให้เราชื่นชมนะคะ วันนี้นะคะก็เลยเอาเรื่องบัวดินที่เป็นว่านมาฝากนะคะ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ ถ้าอยากดูคลิปต่อไปก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ